รายนี้ เป็นมะเร็งเต้านม สิบปี สิบปีนิดๆนะแล้วไม่รักษาเลย เพราะกลัวว่าจะเสียชีวิตจากเคมีฉายแสงเพราะเขาญาติโกโหติกาเขาเสียชีวิตมาเยอะ นะฮะแล้วก็เข้ามานะเข้ามาเมษาเมื่อสองปีที่แล้วเข้ามาคุยกับผมนะครับ เอ่อเกิดขึ้นอย่างนี้ครับ เกิดขึ้นจาก ผมไป คุยกับคุณนวรัตน์ ใน Money Channel ในรายการ Hard Talk Hard Topics แล้วผมก็พูดถึงผลิตภัณฑ์มะเร็งของเราว่าสามารถดูแลสุขภาพได้อย่างไร สามีของ ของ ผู้ป่วยรายนี้ก็เห็นเข้า แล้วก็บอกเออเรามีวิธีการดูแลมะเร็งอย่างนี้หรือนะก็เข้ามาที่บริษัทนะก็เข้ามาคุยกับเภสัชกรของเราคือคุณสันติแล้วก็พยายามที่คุยกับผมนะในที่สุดผมก็เล่าให้เขาฟังว่าของเราทำอย่างไร สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าหลังจากคุยกันแล้ว เขาก็ ไปซื้อผลิตภัณฑ์ของเราไปใช้สองชุดนะครับ จากการที่ เขาเดินไม่ได้หลังจากที่ เต้านมเนี่ยระเบิด ระเบิดนะครับเลือดกระเด็นเซ็นซ่านทั่ว ทั่วห้องน้ำ สามีก็เข้าไป ทำความสะอาดห้องน้ำ แป๊บเดียวเป็นลม เพราะฉะนั้นเราคงเห็นภาพว่ามันรุนแรงขนาดไหนเจ้าตัวเนี่ยเดินไม่ไหวแล้วคลานครับ ใช้ก้าวเดินขึ้นบันไดได้สองขั้นแล้วก็ต้องพักแล้วก็คลาน นะใช้วิธีคลาน ก็หลังจากที่ สามีเขาได้เอาไปใช้ผลิตภัณฑ์เอาผลิตภัณฑ์ไปให้ผู้ผู้ป่วยใช้ ภายในสี่วันครับ ผู้ป่วยเนี่ยเดินขึ้นบันไดไปได้สิบเจ็ดขั้น โดยไม่พักเลย นะ ก็เป็นเหตุให้สามีโทรเข้ามาซื้อหุ้นแอปโก้สี่แสนหุ้นทันทีในวันนั้น นะก็จนบัดนี้เนี่ยสามีเขาบอกว่าหุ้นแอปโก้เนี่ยเป็นทำให้ผัวรวยเมียรอด เราลองฟัง คำสัมภาษณ์ของ เจ้าของภาพ
ช่วงนั้นก็จะ คำเจอว่าจะมีมีก้อนเนื้อ
ครับ
ก็ใหญ่พอสมควร
อ่าฮะ
ใหญ่กว่านิ้วโป้ง
อ่าฮะ
ค่ะตัดสินใจไม่รักษาเพราะว่ารู้ว่าคนเป็นมะเร็งรักษาแล้วส่วนมากจะโทรมลงเห็นคนที่เป็นคือเขาจะโทรมลงทุกวัน
อ่าฮะ
แล้วเขากลับมานี้เขาจะอาเจียนทานข้าวไม่ได้นอนซม
อืม
เป็นอย่างนั้นทุกครั้งที่ให้คีโมกลับมา
อืม
แล้วคนที่ตัดฉายแสง หน้าอกเขาจะไหม้เหมือน หมูย่างเลย
อืม
ดูแล้วน่ากลัวก็เลยบอกเอาอยู่ไปแบบนี้เรื่อยๆโดยที่ไม่ทำ
อืม อืม
ตายก็ตายตายวันไหนก็จบแล้วก็อยู่มาเรื่อยๆจน
อืม
น่าจะสิบกว่าสิบกว่าปีจากนั้นก้อนเนื้อก็โตเอ่อจะมีน้ำเหลืองไหลออกจากหัวนม
อืม
เสร็จแล้วก็โตขึ้นเรื่อยๆโตโตขึ้นจนระเบิดออกมีน้ำเหลืองเลือดไหลออกมากเลยแต่ก็ไม่ไปคือยังไงตายก็ตาย
อ่า
ไม่หาหมอแน่นอน
ครับ
อาการทุกอย่างเริ่มทรุดลงเรื่อยๆ
อืม
ก็คือจะมีอาการไอ
อืม
ไอนอนไอทั้งคืน
อืม
ไอทั้งคืนแล้วก็เป็นตะคริว
อืม
เดินก้าวเดินเร็วไม่ได้พอเดินเร็วไม่ได้จากนั้นก็ขึ้นบันไดสามได้แค่สามขั้นแล้วก็ต้องนั่งพัก
อืม อืม อืม
นั่งพักแล้วตอนหลัง ก็ทดลองใช้คาน
อืม
โอ้ยคานก็เหนื่อยก็คือไม่ไหวแล้ว
อืม อืม
ขยับตัวนิดนึงก็หายใจไม่สะดวก
อืม
คิดว่าน่าจะไปแล้ว
อืม
จากนั้นก็เลยได้ดูรายการ Money Channel ก็เจออาจารย์ที่ให้สัมภาษณ์เกี่ยวกับเรื่องหุ้นแล้วก็มีมียารักษามะเร็งอะไรก็เลยลองค้นหาว่าอยู่ที่ไหน
อ่า อืม
ก็เลยมาซื้อประมาณวันที่ห้า ก็ทดลองขึ้นโดยไม่ต้องนั่ง
จากที่ต้องคลาน
สามขั้น
สามขั้น
ค่ะก็ขึ้นไปสิบเจ็ดขั้นแล้วจากนั้นก็ดีขึ้นมาเรื่อยๆ
ครับ
แล้วก็หายเหนื่อย
อืม
แล้วก็ไม่เป็นตะคริว
อืม
ไม่ไอ
อืม
ค่ะ
อืม
ก็ดีดีจากวันนั้นดีขึ้นมาเรื่อยๆห้าเดือน ทานในห้าเดือนนี้ไปเที่ยวได้เลย
ไปเที่ยวได้เลยก่อนหน้านั้นก็คือไม่ยอมไปไหนแล้ว
ใช่ ค่ะ
เออเดี๋ยวนี้ไปไป
ไม่คิดไม่คิดว่าต้องตายแล้วตอนนั้น
อืม
ตอนนั้นคิดว่ารอดแน่นอนนะ
โอ้โห
ครบสองปีวันที่ยี่สิบเอ็ดเมษา
ครับ
ค่ะ
แล้ววันที่เราสบายใจที่สุด
วันที่ยี่สิบสามเมษา
ครับ
ไปตรวจไม่มีเซลล์มะเร็งแล้ว ค่ะ
นี่หลังจากใช้ต่อเนื่องสองปี
ค่ะ
ผมก็ห่วงว่าจะไปสะสมที่ตับที่ไตหรือเปล่าใช่ไหมก็บอกอ้อยังไงก็ไปตรวจเพื่อความสบายใจของผม
ค่ะ ค่ะ
ก็บอกว่าออกมาตับไตโอ้โหทำไมทำงานดีตับไตทำงานดีกว่าของผมอีก วันนั้นก็ตับไตไส้พุงก็ทำงานปกติหน้าตาก็เป็นอย่างนี้
ค่ะ
มะเร็งตรวจแล้วก็ไม่เห็นเป็นอะไรครับ
ค่ะ
โอเคกรณีของอ้อก็จะอยู่ใน หนึ่งในโครงการหนึ่งในผู้เข้าร่วมโครงการ APCO Cancer Moonshot ครับ
ค่ะ
ระยะหลังสุดเราบอกว่าไม่มีแล้วสิ่งที่เราจะทำตามต่อไปก็คือว่าจะต่อไปหกเดือน
ค่ะ
นะครับโดยการที่หมอจะช่วยดูแลอยู่ตลอด
ค่ะ
นะ
ค่ะ
ครับ เรามาดูผลการตรวจ ที่คุณที่เจ้าของเจ้าของไข้ คนไข้ก็พูดถึงนะครับ รายนี้เป็นรายที่ผมใส่ใจค่อนข้างเยอะเพราะในระหว่างสองปีที่ผ่านมาเนี่ยมันมีมีการขึ้นการลงของอาการ ผมต้องกลับไป นอนคิดแล้วก็เอาผลิตภัณฑ์ออกมาให้เธอใช้ และใช้มากกว่าคนอื่นนะครับใช้มากกว่าคนอื่นเพราะผมก็ห่วงว่าตับไตไส้พุงเธอจะยังอยู่ดีหรือเปล่ามันไปสะสมที่ตับแล้วทำลายที่ไตไหมนะครับ เราก็จะมีการไปให้เขาในสุดผมก็บอกว่าให้ไปตรวจค่าไตดูนะครับซึ่งก็ปรากฏว่าทั้งตับและไตเนี่ยทำงานดีมาก ทำงานดีมากเลยนะครับ ค่าเนี่ยดีของผมอีก ซี เอ ค่าบ่งชี้มะเร็งครับ อยู่ที่ ยี่สิบเก้าจุดสาม นะฮะ คนปกติที่ไม่มีมะเร็งอยู่ต้องอยู่ที่ไม่เกิน สามสิบเอ็ดจุดสาม นะครับ เพราะฉะนั้นรายนี้จากการบ่งชี้ตรงนี้ ตับไตเขาทำงานปกติดีมาก แม้ว่าจะใช้ผลิตภัณฑ์ของเราไปเยอะมาก ค่ามะเร็งของเขาตรวจไม่เจอนะครับ ก็อยู่ในเอาเป็นว่าค่าบ่งชี้มะเร็งของเขาจะอยู่ในช่วงของคนปกติที่ไม่เป็นมะเร็งนะครับ นี่คือการตรวจครั้งแรกนะครับ หลังจากที่เรามีความมั่นใจว่าเธอดีขึ้นด้วยขึ้นสองปีซ้อนนะครับ